คือเราอะกำลังจะไปนั่งอีกที่หนึ่งเพื่อไปร้านนั่ง
แล้วตอนนี้
ไปเดินไปเดินมาเหลือ
แล้วเดินถูกไหม
ข้าวสารตอนเนี้ยอยู่ข้าวสาร อารมณ์เหมือนข้าวสารเวอร์ อุ้ยกุ้งเต้นอะไรอยู่ เหมือนอารมณ์ข้าวสารบ้านเราอยู่นะ
ไม่เหมือนเลยแม่
ทำไมอ่ะเหมือนออก
ของข้างทางมันต้องเป็นร้านเหล้าสิ อันนี้มันตลาดของกิน อุ้ยหนูอยากกินซูชิอ่ะ
ซื้อที่ไหนก็แดกดิ กูไม่ซื้อ หมาลงหมาล่า พรุ่งนี้มาหากินแถวนี้ดีกว่าเนาะเพราะมันใกล้โรงแรมน่ะ เฮ้ย เออร้านเหล้าแถวนี้ก็เลิศอยู่นะ โอ้โหคนแน่นมาก มันเป็นร้านอื่นรวมเป็นเหมือนแบบ โซบะเออ ใช่ใช่ จีนปะอีดอก เมื่อกี้ก็แต่งตัวเมื่อกี้เนี่ยเข้ากว่าไม่น่าเปลี่ยนเลย ไปเปลี่ยนที่ร้านดีกว่าอีดอก ที่โลงใหม่อีดอก
กระเป๋าครับ
มันเป็นร้านยังไงวะเนี่ย ต่างกันยังไง
ได้หมดเลย
ได้หมด
เอายืนซะ เพราะว่ามันเหมาะกับสุดยืน
เราจะไปที่ไหนกันคะ
มันเป็นกล้องหลังหรือกล้องหน้า
กล้องหน้า
กล้องนี้ใช่ไหม
เอากลางๆไหมหรือว่าไง
Oh my god และแล้วเราก็ย้ายโรงแรมแล้ว อะไรกะอะไรนะ
มุมตรงเนี้ยสวย
เรามาทำอะไรที่นี่
ก็วันนี้เรามาพักโรงแรมที่สองนะคะ
ก็คือ นายปอ ย้ายโรงแรมค่ะ เลิศอยู่นะที่เราย้ายเพราะว่าตรงเมื่อวานก่อนเพื่อนสาวอยากถ่าย รูปกับสระน้ำเลยไปที่นู่นนะคะแล้วก็เราย้ายมาที่นี่เพราะว่าอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เมามาก
อยาก อยากถ่ายรูปกับสระน้ำแต่ว่าไม่มีรูปได้ลงเลยสวยๆคือเพื่อนได้ลงเราไม่ได้
เอ้า ตัวเองถ่ายเยอะสุดแต่ฉันไม่มีลงนี้กูถ่ายแป๊บเดียวค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเป็นไงบ้างนะจ๊ะแล้วค่อยมารีวิวอีกทีนึงเนาะจะเป็นห้องใหม่นะคะห้องนี้จะเล็ก กว่าห้องที่เดิมนะคะแต่ว่ามันอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ก็คือวัด <laughs> วัดด้านนู้นแล้วก็คือมันจะมีตลาดนัดตอนกลางคืนกับตรงเนี้ยเนาะมันก็เลยดูแพงนะคะ
แต่วันที่กูจองมันตกมันเสียอยู่ที่1,300นะ
ก็ถ้าเราจ่ายเลยมันก็คือจบไง
อ๋อเหรอแล้วจริงๆกูก็กดจ่ายเลยนะแล้วพอมันมา confirm มาอ้าวทำไมตังค์กูไม่ตัดน้องก็บอกว่า จ่ายวันเช็คกูเลยแบบอ้าวแล้วกูไปกดโดน
หลังจากนอนพักเอาแรง
วันที่สองนะคะก็จะไปตะลุย
เสียงเนี่ย อ่ะพูด
ไปตะลุยต่อค่ะเอาให้เพื่อนมันเดินไม่ไหวอีกหนึ่งวัน
ก็คือ
เอาให้มันร้องขอชีวิตนะคะ
ร้องยังไงคะ น่ากลัวมากกูจะตัดออกอีดอก
อยากให้เห็นเอาลงนะคะ
แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะเพราะว่าในเมืองไม่มีอะไรน่าเที่ยวแล้วเพราะไปเที่ยวมาหมดแล้วนะคะก็เหลือแต่ ประตูชัยนะคะ กับ ที่เรายังไม่ไปถ่ายแต่ว่าจะไปถ่ายตอนเย็นเพราะว่า ตอนเย็นน่าจะสวยกว่าเนาะ อันนี้เหมือนเรามาที่เดิมเหมือนตอนเราเมื่อคืนน่ะ แต่คือตรงเนี้ยถนนตรงเนี้ย เขาเรียกว่าถนนอะไรถนนสีหอมเหรอเธอ แต่ที่เขาพูดเมื่อกี้เนี้ยพนักงานบอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ street food ที่เรามาเมื่อคืนเลย แล้ววันนี้เราจะมา hang out กันที่นี่นะคะ ตอนแรกเราจะไปเที่ยวผับอีกผับหนึ่งนะคะ แต่เมื่อวานเราไปมาแล้วนะจ๊ะก็คือ
ไปมาสองผับเลยค่ะ
จบ
จุก
ไปจุกๆ แล้วก็จบ
แล้ววันนี้อีกมีผับที่3ค่ะทุกคน
พักก่อน
รอดูอีคนเมาค่ะตอนมันกินเบียร์เผาหัวปุ๊บตอนดึกมันเมามันไปแน่นอนค่ะคอยดูนะคะ
ไม่ไปค่ะหาที่แลกตังค์ก่อนค่ะตอนนี้ ลืมถามพนักงานเลยอีดอก
ขอเข้าเซเว่นซื้อถุงเท้าก่อน
นะคะแม่ อยู่ไทยก็นวดแล้วก็อยู่เกาหลีก็นวด ดี เสน่ห์เนี่ยจะดี มี
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดตอนเตรียมนวดค่ะ
สบายดี มื้อนี้เฮาสิมา มัสซาจ ฮ้อนหลาย
แล้วโทรศัพท์กูล่ะ
ค่ะหญิง
อยู่ประตูชัยเวียงจันทร์ค่ะ
ประตูชัยก็คือเป็นสถานที่ที่
Signature
signature ของที่นี่เลยประวัติเราไม่รู้แต่รู้แค่ว่าต้องมาถ่ายรูป
ใช่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บขสหนองคายแล้วค่ะกำลังจะกลับละ ก็คือทริปนี้ก็คือเหนื่อยไหมคะ คะแนนความเหนื่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่
20อีดอก
มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
คูณไปเลย คือต้องบอกว่า ชอบความ adventure เราเคยไปที่ กัมพูชามาหนึ่งรอบ แล้วก็ไปเวียดนามหลายรอบ ไม่เคยไปลาวเลย นะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็คิดว่า Cambodia เขมรใช่ไหมคะเขมรเนี่ย จะดีกว่าลาวนิดนึง ซึ่งมันก็ดีกว่าลาวนิดนึง จริงๆ แต่พอไปเปรียบเทียบกับเวียดนาม เราคิดว่าน่าจะดีกว่าเวียดนาม สรุปก็คือ เที่ยวเวียดนามง่ายกว่านะคะ แต่ที่ที่เราไปเนี่ยเราไปเวียงจันทน์ เนา มันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่เรามีความรู้สึกว่า พูดถึงเรื่องการเดินทางก่อนเลยดีกว่าว่าเราเลือกการเดินทางแบบ adventure ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่แล้วแต่มันเหนื่อยคือคูณสองเข้าไปเพราะว่าเราไปถึงที่นู่นอะเราด้วยความที่เราไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะค่ะ
ไม่ค่อยได้หาข้อมูลด้วย
มัน ใช่มาเที่ยวแบบไปหาข้อมูลแล้วก็ไม่ได้จองล่วงหน้าก็คือ
ค่ะคือก่อน
ไม่ได้จองล่วงหน้าก็คือมาเลยนะคะก็คือเราต้องตัดในส่วนของตั๋วเครื่องบินไปเราก็เลยเออคิดซะว่าเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวแบบสนุกสนานอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่พอมาจริงวันแรกสนุกสองสามนี่ก็คือเหนื่อยมากด้วยความที่เราไปเที่ยวกลางคืนด้วยนะคะบอกกินเหล้ากินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตอนแรกเราตั้งงบกันไว้ว่าทั้งทริป3 วันแค่2 วันเนาะ2 วันกว่าๆแค่คนละ2,000สรุปเลยทริปนี้หมดไปเท่าไหร่คะ
คนละ4,000 5,000ได้นะคนละ
4,000 5,000ได้คืองงมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเที่ยว
สองคนก็คือเกือบหมื่นได้นะสองคนนะรวมกันแล้วอะ
เออ ก็คือเราไม่ได้ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลยแต่หมดเยอะมากหมดเยอะสุดก็คือเรื่องของการเดินทางเพราะว่าเราไม่รู้ค่ารถ standard เขาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้วิธีการเที่ยวเท่าไหร่เพราะไม่ได้หาข้อมูลเลยอันนี้เป็นความผิดของเราเองนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะปกติหรือเปล่านะคะเพราะว่าอย่างวันแรกที่จะเสียเลยก็คือ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงที่เราเหมาในส่วนของทัวร์เนาะของ ที่เราลงรถบัสไปแล้วก็เจอเลยค่ะตรงนั้นก็หมดไปประมาณ400,000 400,000เสร็จแล้วก็จะมีเป็นค่าแบบไปแต่ละที่ต้องใช้รถบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะแต่ค่าเดินทางค่อนข้างแพงถ้าเปรียบเทียบเพราะว่าอะไรเราโดนเก็บมีความรู้สึกว่าแพงกว่าค่าแท็กซี่ที่บ้านเราอีกอะจริงเนาะ
จริงค่ะ
แพงค่าแท็กซี่ที่บ้านเราอะแต่สิ่งที่ถูกและถูกใจมากที่สุดคือเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็ที่กลางคืนมีความรู้สึกว่าถูกกว่าการที่เราโดนหลอกขายทัวร์อีกเพราะว่าเราเที่ยวทั้งหมดสองที่ก็จะมีที่แรกเลยก็เป็นที่ออสการ์ที่สองก็จะเป็นดีพัสใช่ไหมดีพัสนะคะเบ็ดเสร็จแล้วรวมที่แรกประมาณ300,000อะตีไปตรงๆเนาะ300,000 300,000ก็เป็น600,000กีบซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันไม่แพงเลยอะมันกินได้แบบเที่ยวสนุกมากนะคะแล้วกินแบบเมาก็โอเคในส่วนของเราแล้วก็สิ่งที่ถูกใจรอบสองก็คืออาหาร กินทั้งสมมติกินทั้งหมด20อย่างไม่อร่อยแค่อย่างเดียว
ใช่ก็คือ
นะ ก็คือ
ร้านหน้ามีกรอบแต่ไม่บอกว่าร้านไหนทุกคนต้องไปเสี่ยงดวงกันเอาเอง
ร้านหน้ามีกรอบ เออนั่นอร่อยหมดเลยไม่ว่าจะส้มตำส้มตำนี้ให้ number one
ส้มตำอร่อยทุกร้านอร่อยจริง
อาหารเกือบทุกร้านอร่อยนะคะแล้วก็สิ่งที่หมดไปกับค่ารถอันดับสองก็คือค่านวด มา3วันนวด
สามรอบ
มา 3รอบแล้ววันหนึ่งรอบสอง เมื่อวานไปถึงปุ๊บยังไม่นวดเนาะ
เมื่อวานนวดสองรอบวันนี้นวดหนึ่ง
เมื่อวานนวดไป2รอบวันนี้นวดอีกหนึ่ง ก็คือ นวดไทยดีกว่า นวดลาวไม่ปังนะคะด้วยความว่าที่เราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจว่า
เหมือนกัน
มันเป็นนวดแบบ คนเที่ยวทั่วไปด้วยหรือเปล่าแบบนักท่องเที่ยวทั่วไปเพราะว่ามันก็จะมีกลุ่มเกาหลีกลุ่มจีนมานวดด้วยนะคะมันเราก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนไทยไหมที่แบบมีนวดด้วยมีอะไรอื่นด้วยมันไม่ได้นวดแบบ กดจุดแบบอะไร100%อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็อันดับ3คือถูกใจก็คือถูกใจในส่วนของคนลาว ใจดีมากสิ่งแรกที่ประทับใจคือ1คนขับรถละน่ารักดีพูดจริงใจรู้สึกได้อันดับ2ก็คือ ไปเที่ยวเจอคนลาวชวนเที่ยวจะไปเที่ยวด้วยกันตอนแรกแอบกลัวแต่ก็คือก็โอเคเนาะเป็น first impression ที่ดีนะคะ แล้วก็อะไรอีก เป็นกันเอง ถูกใจสามคือใช้เงินไทยได้นะคะแล้วก็ อะไรอีก ก็ประมาณนี้เนาะส่วนที่ไม่ถูกใจมากๆเลยคือ ลงจากรถบัสเนาะก็โดนหลอกด้วยความที่ตอนแรกเราก็คิดว่าไม่ได้อะไรเนาะ ก็ซื้อความรู้ว่าสรุปอีคนที่ถ่ายคลิปเดี๋ยวน่าจะมีแค่คลิปให้ดูนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยได้พกเงินมาเยอะเพราะคิดว่าจะไม่ใช้เยอะนะคะก็สามารถกดได้กับทุกที่เนาะแต่เสียค่าที่ที่เรากดมาก็คือเสียค่ากดครั้งละ100 บาท นะคะแล้วก็เข้าคลิปเลยละกันเนาะจบคลิป ใครที่ ชอบ adventure เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
คือถ้าให้แนะนำก็คือขามานะนั่งรถทัวร์ได้แต่ว่าขากลับอะให้เลือกจองเครื่องบินไว้เลยล่วงหน้ากลับดีกว่าจะรู้สึกไม่เหนื่อย จะรู้สึกแบบว่าสบายหน่อยในขากลับเราจะได้เที่ยวได้เต็มที่อันนี้ก็คือพอถึงเวลาใกล้กลับก็คือไม่อยากเที่ยวไหนแล้วอยากเก็บแรงไว้นั่งรถกลับ ประมาณนี้จริง
สำหรับเราคิดว่าสำหรับผู้ที่ชอบ adventure จริงๆก็ได้แต่ถ้าเป็นชอบเที่ยวเอาแค่เรามาพักผ่อนแนะนำเป็นเครื่องบินดีกว่า จะง่ายกว่านะคะมันก็สนุกไปอีกแบบแต่เราคิดว่าเรามาพักผ่อนแต่ดันไม่ได้พักผ่อนนะคะ
ก็ปัญหาหลักๆเลยก็คืออยู่ที่เรื่องการเดินทางแหละในการเดินทางเที่ยวในตัวเมืองด้วยหรือว่าการเดินทางมาด้วยก็คือวางแผนการอะไรให้ดีเลยหาข้อมูลให้ดีเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งเอ๊ะจะไปที่นี่จะต้องทำยังไงจะหารถไหนไปจะไปยังไงก็คือ
อืม
มันจะได้สบายขึ้นอันนี้คือต้องมานั่งคิดนั่งหานั่งเดินเดินก็คือเดินรอบเวียงจันทน์ก็ว่าได้นะพวกเราเดินกันคือหนักหน่วงมากเดินจากจุดนี้ไปจุดนั้นจุดนั้นเพราะว่าไม่รู้จะ
ใช่ อืม
ไปจ้างใครไปแล้วรถโดยสารสาธารณะก็คือ แทบไม่มีเลย
อืมแล้วก็จะค่อนข้างแพงถ้าเราตีไปแล้วเสียว่าถามว่า จ่ายเงินค่ารถได้ไหมมันก็ได้แต่มีความรู้สึกว่าเดินมันก็จะ experience อย่างหนึงแต่มันก็เหนื่อยเนาะว่าไหม ก็ถามว่าประทับใจไหมรอบนี้ให้กี่คะแนน
ก็เอาจริงๆก็คือให้ เต็ม10ก็ให้7อยู่นะเพราะว่าก็อยากมาอยู่แล้วมาให้มันรู้
อืม
ว่าเป็นยังไงส่วนอยากกลับมาอีกไหมก็ให้มันแล้วแต่ ประสบการณ์ของเราแต่ละคน
อยากมาอีกแต่ไม่ใช่ด้วยรถบัส นะคะแล้วก็ เอาเป็นว่า จบคลิปเนาะ
สบายดีจ้าขอบใจหลายจ้า
ก็อย่างแค่นี้ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณนะคะเพื่อนสาวนะคะในรอบนี้ที่เข้ามาจอยทริปของเรานะคะแม้กระทั่งว่าคนจะดูไม่เยอะแต่เอาไปว่าก็ฝากช่องด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะ
รีวิวโง่ๆบ้านๆบ้าๆตัดต่ออะไรไปเพราะเราไม่มีทีมงานไม่มีอะไรเลยนะคะก็คือว่างๆมาถ่ายคลิปถ่ายท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเผื่อบางครั้งแบบ อยากที่จะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ลองสอบถามดูได้นะคะยังไงครั้งนี้ก็ขอ ฝากช่องกันด้วยเนาะแล้วก็ บ๊ายบายนะคะ สบายดีเมืองลาวเจอกันที่ไทยจ้า